มีมีวาระมีกาลเวลาโอกาส
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่โรงพยาบาลเลยรายงานว่ามีเรื่องน่าอัศจรรย์เมื่อได้ทราบข่าวว่า นางสาวธิตารีเสียนเจริญพร ผู้แทนหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหาร
ได้มาเจอในบรรยากาศที่
ทพสองรุ่นที่สองจังหวัดเลย
เราได้นำ คุณพ่อ
ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือจากญาติของคุณตานงปัญญาอายุแปดสิบสี่ปี
กับคุณลูกชาย ที่ห่างหายกันไปเจอกัน ไม่เจอกันมาเกือบ
ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านเลขที่
ยี่สิบปีวันนี้ภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ
หนึ่งร้อยสามทับห้าหนึ่งถนนราชอุทิศ
ซึ่ง
ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองจังหวัดเลย
พอได้เจอกัน
ซึ่งปัจจุบันนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลยด้วยโรคมะเร็งลำไส้ระยะที่สี่
ครั้งแรกเลยบุกเข้าหากัน คุณตาร้องไห้ดีใจมากที่ได้เจอลูกชายท่าน
ญาติญาติต่างมาเฝ้ารอดูอาการทั้งหมดแต่เนื่องจากคุณตานั้น
ซึ่ง ที่ประทับใจมากกว่านั้น ทราบไหมคะ
ยังมีลูกชายอีกหนึ่งคนที่คิดถึงลูกชายตลอดเวลา
คืออะไร ลูกชายของท่าน
ซึ่งพลัดพรากจากกันมานาน
ตอนนี้ได้บวชเป็นพระค่ะ
ไม่ได้ติดต่อกันมามากกว่าสามสิบปี
แล้วก็บวชเป็นพระมาได้เป็น
ซึ่งคุณตานงนั้นได้พูดขึ้นมากับญาติว่าอยากเจอหน้าลูกชายที่หายไปอีกครั้ง
เป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ ซึ่งตอนที่ระหว่างที่
ที่ผ่านมาญาติๆก็พยายามออกตามหาแต่ก็ไม่พบจึงขอความช่วยเหลือโดยตรงกับนางสาวธิตารีเสียนเจริญพร
ได้ฟังเรื่องราวแล้วก็ที่ผ่านมาว่าไปอยู่ไหนทำไมถึงไม่ติดต่อหาคุณตา
ผู้แทนหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารทพสองรุ่นที่สองจังหวัดเลย
ท่านเลย คือเรื่องราวที่ประทับใจมากเพราะว่า
เพื่อระดมกันช่วยหาทุกช่องทางทั้งหน่วยงานทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
ท่าน ที่ท่านหายไปเนี่ยคือไปช่วยช่วยชาติก็คือไป
ช่วยกันกระจายในทุกช่องทางจนสืบทราบว่า
อาสาเป็นทหาร อยู่อยู่หน่วยทหารราบ
ลูกชายนั้นคือจ่าสิบเอกสุรพลปัญญะ
ที่หก อยู่คอยดูแลตามเขต
โดยคุณตานั้นป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ระยะที่สี่
ชายแดนของ
อยากพบเจอหน้าลูกชายจึงรีบเดินทางเพื่อเข้าเยี่ยมอาการ
สุรินทร์ภารกิจปฏิบัติหน้าที่ชายชาติทหารก็
โดยที่ผ่านมาไม่ได้พบเจอกันและตัดขาดการติดต่อกันไปกว่า
ก็เลยไม่ได้ติดต่อกับมาทางครอบครัวเลย
สามสิบปีถือเป็นการเข้าให้การช่วยเหลือของนางสาวธิตารีเสียนเจริญพรผู้แทนพสบ
คุณตา ได้ฟังเสร็จก็ แย้งกลับมาเลยว่า ผมก็เคยเป็นทหารเหมือนกันโอ้โหพอเห็นหน้าลูกชายที่เป็นพระมาถึงท่านก็เคยให้ฟังเหมือนกันว่าประวัติท่านก็
ทพสองรุ่นที่สองจังหวัดเลย ที่ระดมทุกช่องทางในการตามหาลูกชายของคุณตาจนพบหน้ากันอีกครั้ง
เป็นทหารพราน ออยู่ที่
เพื่อให้คุณตานั้นมีกำลังใจ
ทหารพรานสองหนึ่ง
ในการต่อสู้กับอาการป่วยต่อไป
เป็นภาพประทับใจ หลวงพ่อก็มานั่งเฝ้าคุณตาน่ะสองวันได้แล้วคะที่มามามาจาก